พ่อของนักร้องดังจินตหรา พูนลาภแจ้งความถูกฮุบเงิน รวมประธานกองทุนโกงเงินพ่อนักร้องดัง กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต หลังจากที่พ่อของนักร้องราชินีหมอรำออกมา เพื่อที่จะร้องขอความช่วยเหลือของพ่อจินตหรา พูนลาภหลังจากที่ฝากเงินไว้กับกองทุน ซึ่งเป็นกองทุนคล้ายกับกองทุนหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลาจะถอนเงินไปซื้อรถ ปรากฏว่าเงินหาย โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชัยยศ ชัยพฤกษ์ได้เผยว่าได้มีการรวบรวมตัวประธานกองทุนแล้ว หลังจากที่มีการยักยอกเงินไปถึง 7 ล้านบาท โดยมีเงินของพ่อของจินตหรารวมด้วย 8 แสนบาท หลังจากที่รวบรวมตัวประธานกองทุน ได้มาเปิดเผยกับสื่อข่าว พร้อมทั้งยอมรับว่า โดยเงินนั้นไม่ถึง 7 ล้าน แต่เป็นเพียง 4 ล้านบาท เนื่องจากที่ผ่านมาคณะกรรมการมีการตรวจสอบ แต่ภายหลังไม่มีใครสนใจ ตนเป็นผู้ดูแลเพียงคนเดียว จึงมีอารมณ์ชั่ววูบหยิบเงินไปใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางประธานกองทุนยืนยันที่จะรับผิดชอบ แล้วหามาใช้ให้ครบทุกบาท